อืม ทำอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเนี่ย อ่ะไปเล่น Roblox กัน
ก็ง่ายดีนะ คุณรู้จักดี
ไก่โมโนโนเกะ อืมรอเพื่อนเข้าก่อนพอดีว่าเกมเพื่อนมันโหลดนานเกิน รอเพื่อนสร้างเซิร์ฟเวอร์กันก่อน กำลังเสร็จแล้ว อนุญาตเพื่อนเรียบร้อย
ระเบิดมันก็เรื่องใหญ่คุณเข้าใจ
อือแล้วก็ก็ตามเพื่อนไป
ได้เปรียบ ถ้าคุณคว้างระเบิดฉันก็ตายด้วยแต่ที่เขาใช้แก๊สล่ะ หรือจะสลบอะไรสักอย่าง
โอเคเพื่อนเข้าแล้ว
ออกกลางคืนฉลาดมากเลยและโซ่ตรวนฉันล่ามฉันสินะ ฉันถามอะไรคุณ
อัปเกรดด้วย
คุณรู้เกี่ยวกับเขาแค่ไหน มีใครบอกคุณว่าทำไมเขา
เพื่อนผมอยู่ฝ่ายโซเวียต โอเค ได้เวลาจะต่อต้าน เราเพื่อนมาก่อน อืม อันนี้ผมบังคับโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งไม่ใช่เพื่อนเล่นด้วย
ชาร์จแบตไอ้ดิ่งมันก็แบตหมดหรอก
อืม เอารถถังนี้มาเลยเซอร์แมน โอ้ my god เพื่อนผมเอารถถังเซอร์แมนมาบุก
ทำกันนะ
นี่มันลำบากมากเลยกับการขับรถถังเนี่ย
ขับรถ
โอ้ no
เอ๊ะขอบคุณที่เตือน
ถังนี้ช้าเหลือเกิน
ฉันไม่ที่อยากทำ แต่ฉันจะทำแน่หากจำเป็น เรวอเรสว่าฉันไว้แน่ โอเคฉันถามอะไรเขาแล้ว เพราะฉันรู้จักว่าวอเรสเป็นอย่างนี้ ทุกเรื่องเป็นไปไงให้พลาดลดละก็ได้แปดสิบสองและอยากให้ว่า ฉันเดาว่าอายุสิบเก้าหรือ ยี่สิบนายก็ได้รับคำสั่งฝึกเป็นครั้งแรก ที่ฉันพูดมาถูกไหม ใช่ ก็บอกให้นายปรับตัวเข้ากับความกลัว เพราะว่านายนักรบมีพรสวรรค์ทุกอย่างที่ปกป้องผู้อ่อนแอ แต่ถ้าไม่ฝ่าบาทอยากสู้ ความเต็มปากรัวๆที่นายรู้สึกเสมอว่านายแตกต่างจากคนอื่น ต้องรู้สึกว่าตัวเองประหลาด นายไม่รู้อะไรฉันดูจากนายที่มาข้างนอกและหน้า
เออเมื่อไหร่เพื่อนจะมา
พวกเรียนปากชีและนายจามสีปากเหมือนกัน มีใครได้ตรวจบัญชีบ้าง
รอก่อนเดี๋ยวพ่อก็มาแล้วนี่ผมควบคุมรถถังอีกเครื่องหนึ่งผมมีโทรศัพท์สองเครื่องอะ
นายชอบเรียนที่สุด
เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะลองมาทำไลฟ์สดกัน
และนายได้ แต่ว่านายเป็นโรค
ฉันเป็นคนธรรมดา
มีไก่ด้วยอ่ะ ในเกมนี้มีไก่ด้วย แม่อย่าพูดแทรกสิจะถ่ายวิดีโอนะโอ้โห
อ้าวใครจะไปรู้วะ
รายการพังหมดกันพอดี
ค่ะให้กำลังใจกำลังพลที่ประจำการดูแลปราสาทแล้วก็ติดตามสถานการณ์ในพื้นที่พร้อมทั้งพูดคุยกับทหารกัมพูชาที่สร้างความเข้าใจและประสานการทำงานร่วมกันในพื้นที่ชายแดน
นั่นใช่ไหม
แล้วก็เปิดเผย
ใกล้ถึงแล้วบุกเลยประเทศเยอรมัน
ทุกอย่างยังเป็นปกตินะคะไม่มีสัญญาณของความรุนแรงหรือว่าความตึงเครียด
ประเทศเยอรมันแต่มันเขียนว่าญี่ปุ่นผู้พัฒนาไม่ได้เรื่องครับ
มีการพูดคุยกับทหารทางกัมพูชาในทุกวันทหาร
อย่าหาเล่น
บอกว่าไม่ได้อยากสู้กันนะคะเพราะว่ามันจะเป็น
เกมนั้นไม่ได้เรื่องครับ
เสียทั้งสองฝ่ายยืนยันว่า
นั่นไงรถถังมาแล้วเห็นไหมครับนั่นไงด้านหน้ามันมาแล้ว
โทรมาหา ค่ะ ส่วนวันนี้เห็นภาพการพบปะกับทหารจากกัมพูชาไม่ได้พูดคุยอะไรนะคะเป็นแค่ทหารยูเครนความช่วยเหลือเพื่อตัวปราสาทเป็นผู้ประสานงานร่วมกับทหารไทยค่ะ
มา เฮ้ยทำลายรถถังเลย
ชายแดนความขัดแย้ง
ฮึบ อพีจี
เราก็ต้องสมาทำหน้าที่
เฮ้ย นี่
นะครับ เพราะฉะนั้นเราอยู่เราอยู่ตรงไหนเรา
แล้วทำไมอยู่ดีเพื่อนผมตายอ๋อเพื่อนผมเหยียบกับระเบิด
ภายใต้อธิปไตยของเราเองเราก็ต้องทำการ ทำหน้าที่ในการปกปักรักษา
เออเดี๋ยวรอเพื่อนมาอีกทีนึงครับ
มีสัญญาณที่จะมีความตึงเครียด
ไอเกมไม่ได้เรื่องผมบอกแล้ว
ยังนะ ก็ จริงๆแล้วหน่วยทหารในพื้นที่ที่เราทำงานด้วยกันแล้วก็มีการประสานงานแล้วก็พูดคุยกันระหว่างหน่วยทหาร สองฝ่ายเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ บางทีกระแส ส่งอะไรทาง ข่าวทางโซเชียลอะไรต่างๆมันอาจจะดูเหมือนแบบ
โอเคอีกคันกำลังมาในอีกสิบห้านาฬิกา
ส่วนที่นครพนมค่ะ ทางแม่ทัพภาคที่สองพลโทพงศิษฐ์ ทับกลาง กองบัญชาการได้ไปเจอกับทหารที่ประเทศโดยค่ายข้างค่ายอุเทนที่อำเภอท่าอุเทนที่นครพนมค่ะชาวบ้านในพื้นที่สันนิษฐานว่าแม่ทัพภาคที่สองมาเพราะมารวมตัวกันให้กำลังใจ ก็แสดงออกถึงความเคารพรักค่ะวางดอกไม้แล้วก็เขียนภาพสัญลักษณ์ให้กับแม่ทัพภาคที่สองด้วยนะคะ แล้วก็แม่ทัพภาคที่สองพูดถึงปัญหาความขัดแย้งทางชายแดนกับกัมพูชาบอกว่าการกระทบกระทั่งระหว่างกองกำลังทหารไทยและกัมพูชาตอนที่ลาดตระเวนบริเวณพื้นที่ทับซ้อนเนี่ยเป็นเพราะว่ายึดถือแผนที่คนละฉบับนะคะต่างก็อ้างว่าเป็นพื้นที่ของตัวเองไทยเรายึดถือแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นตารางกิโลเมตรส่วนที่กัมพูชาเนี่ยมีข่าวบอกพยายามขโมยช้างขึ้นไปเยี่ยมชมบริเวณปราสาททั้งสองแห่งแล้วก็มีกลุ่มคนไปร้องเพลงแสดงสัญลักษณ์ด้วยอันนี้ก็เป็นสิ่งนะคะทั้งสองประเทศต่างก็ทำร่วมกันเองแต่เจ้าหน้าที่ไทยไปอธิบายแล้วแล้วก็บอกไม่ให้กระทำลักษณะแบบนี้อีกเพราะว่าอาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งได้นะคะสุดท้ายเข้าใจกันไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงสำหรับประเด็นนี้ค่ะ
คือเส้นเขตแดน ถือคนละฉบับแทนที่ตรงไหนที่ยังไม่เข้าใจกันแล้วก็พยายามที่จะพูดคุยกันแล้วก็ ให้เจอกันบ่อยๆ ผู้บังคับหน่วยทหารในพื้นที่เข้าใจกันครับ ครับตอนนี้ได้เริ่มพบปะกันหรือยัง ก็เริ่มครับเริ่มเริ่มอยู่แล้วครับโดยเฉพาะที่ช่องช่องบกที่ขัดแย้งกัน ที่ขัดแย้งกันคราวที่แล้วที่ปะทะกันนะครับเราก็ไม่ต้องใช้อาวุธมามาเจอกันแล้วก็จะทำ
วันนี้นายกรัฐมนตรีก็ลงภารกิจนะคะลงพื้นที่ไปที่เชียงรายเพราะว่าจะไปเจอสถาน การน้ำท่วม ประชาชน
นี่ใกล้ถึงแล้วครับใกล้ถึงแล้ว
ภาษีลูกทอดกฐินนะคะ
พี่เริ่มมาแล้วครับพี่เริ่มมาแล้วพี่เริ่มมาแล้ว
การลงพื้นที่ครั้งนี้ไปมอบถุงยังชีพให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมแล้วก็ยืนยันว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ละเลยประชาชน
แต่รถถังอีกคันหนึ่งหายไปไปแล้วครับเมื่อกี้
ว่าเนี่ยลูกทอดกฐินนะก็มีแทนตัวเองนะคะเป็นลูกสาวมาให้กำลังใจชาวบ้านด้วยนะคะวันนี้ค่ะทันทีที่นายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตร
ผมดีว่าไม่มีคนควบคุมครับ หาไม่ใช่ยังไม่ถึงอีกโอ้
พร้อมคณะไปถึงสนามบิน
นั่นไงด้านหน้าใช่ไหม
ทางรองผู้ว่าเชียงรายคุณรุจิศักดิ์วันเสียและทางคณะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะมีนางละอองบุญยไพรัตน์สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยแล้วก็มีบรรดาคนเสื้อแดงนี่ค่ะสวมเสื้อแดงแล้วก็นำดอกกุหลาบ
บุกฐานบุกฐาน
นำพวงมาลัยมามอบให้กำลังใจมาถ่ายรูปด้วยนะคะ นายกหลังจากที่ไปถึงแล้วนะคะได้เจอกับพี่น้องที่มาให้กำลังใจแล้วไปต่อนะคะที่บ้านสบเปาที่อำเภอพญาเม็งรายเพื่อติดตามสถานการณ์อุทกภัยที่ในพื้นที่ค่ะทางผู้ว่าเชียงรายคุณผดุงทองสุขร่วมลงพื้นที่ด้วยได้ชี้แจงรายงานสถานการณ์บอกว่าสาเหตุที่น้ำท่วมเกิดจากฝนตกหนักตั้งแต่ ตีสองยาวจนถึงเจ็ดโมงเลยนะคะตอนเช้าชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบอยู่ในพื้นที่อำเภอพญาเม็งรายเนี่ยประมาณสี่พัน
เฮ้ย อาพีจี แกเตรียมตัวรับแรงกระแทก
กว่าหลัง
นี่
เริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกติเพราะวันนี้ฝนไม่ตกเพิ่มซึ่งการช่วยเหลือผู้ประสบภัยตาม
ฮูเบอร์
ได้ช่วยเหลือค่าอาหารวันละไม่เกินสามมื้อรวมทั้งถุงยางชีพมีค่าจัดหาสิ่งของดำรงชีพเบื้องต้นค่าซ่อมแซมที่อยู่อาศัยค่าวัสดุซ่อมแซมโรงเรือนเป็นพืชผล
หยิบอาร์ พี จี ก่อน ใครอยากเล่นกับผมรีบมาแอดเลยชื่อโคโคซ่าเท่าไหร่ก็ไม่รู้
แล้วก็ นะคะ ต้อง การช่วยเหลือ หลายพื้นที่จำเป็นด้วย
อาร์ พี จี ได้สอง
นายกได้ไปพบปะให้กำลังใจมอบถุงยังชีพพร้อมสอบถามถึงความเดือดร้อนนะคะให้ข้อมูลที่ไปตามแต่ละบ้านอีกด้วยนะคะชาวบ้าน
กระบอก กำลังเปลี่ยนทิศทางครับ
บอกว่าตอนนี้นายกรัฐมนตรีสู้
เรียกสักตกใจเบิดเลย
ว่า นายกก็ต้องโดนแบบนี้เจ้านะคะมาแล้วโอนให้กำลังใจก็โอเคก่อนที่จะเดิน
เออ เมื่อไหร่จะหาที่ยิงได้วะเนี่ย
ชาวบ้านเนี่ยมีประโยคที่ถามว่าเนี่ยนายกตัวจริงไหมนะ
หาที่ยิงไม่เจอเลยที่ยิงอยู่ไหนเนี่ย
ถามเนาะว่าเออ
นี่ไงที่ยิงโหลดกระสุน
นายกจะมาถึงบ้านเลยเนี่ยเพื่อมาให้กำลังใจหรือว่ามามอบถุงยังชีพนายกก็เลยตอบชาวบ้านนะคะเป็นตอบแบบกันเองมาก
เอ๊ะมันกำลังยิงมาทางผมแล้ว อ้อ
ในขณะที่แบบ
อย่านะเว้ย นี่ อืม เฮ้ย
น้ำท่วม ใกล้ๆเนาะให้กำลังใจเจ้านะคะแต่ตอนนี้ นายกเจ้าลูกบ้านเจ้านะคะ ต่อมาค่ะนายกนะคะเดินทางต่อไปที่วัดสันติคีรีตำบลแม่เปาอำเภอพญาเม็งรายจังหวัดเชียงรายจุดนี้
นี่
ผู้ประสบอุทกภัยด้วยแล้วก็นี่ค่ะ ไปพูดกับชาวบ้านบอกว่าวันนี้มาให้กำลังใจค่ะขอแสดงความเสียใจที่ทุกคนต้องมาเปลี่ยนชีวิตประจำวัน
มาอีกทีหนึ่งแก
ภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงสิ่งหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นรัฐบาลจะไม่ละเลยประชาชนจะดูแลให้กลับมาอยู่สภาพปกติ
เฮ้ย ฮึบ นี่โอ้โห
ส่วนก็เลยก่อความเดือดร้อนไปเลยร้องเรียนกันหน่อยนะคะเตรียม
นี่
น้ำท่วมพื้นที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาเลยนายกก็เลยสั่งการนะคะ
นี่เลย
ให้หน่วยงาน
นี่
ที่ดำเนินการให้แล้วเสร็จเลยและก็ให้ช่วยเหลือพื้นที่ที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือเพิ่มสูงเป็น
นี่ แก แก
พื้นที่ด้วยค่ะ นะคะนายกและคณะเดินทางไปที่โรงเรียนแม่จันพิทยาคมแม่จันจังหวัดเชียงรายพบกับกลุ่มชาติพันธุ์ที่ได้รับสัญชาติ
เอาลาก่อนครับทุกคนไว้เจอ กันคลิปหน้าฮะ